สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ในเกม ea sports fc Tactical นะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับผมมีอัปเดตข่าวสารนะฮะ ก็ถือว่าเป็นข่าวสารใหญ่เลย เพราะว่าเป็นข่าวสารเกี่ยวกับตัวใหม่ และวิธีการกดกาชาไอคอนด้วย ซึ่งน่าจะทำให้เรากดง่ายมากขึ้นมั้ง ผมว่าไม่ง่ายเหมือนเดิม เกลือเหมือนเดิม ก็สำหรับวันนี้ข่าวอย่างเดียวเลยนะ ข่าวทางหน้าเกมอะไรเนี่ยมันยังไม่มีนะฮะ มาดูกันดีกว่าครับว่าข่าวที่เข้ามามันคือข่าวอะไรครับ ก็สำหรับข่าวที่จะอัปเดตในเดือนนี้นะครับ เดือน แปด นี้นะฮะ ก็คือระบบการันตีไอคอนนะฮะ ฟังดีๆก่อนนะฮะ แล้วค่อยไปว่ากันว่ามันดีไม่ดีนะฮะ ก็ก็คงจะรู้แหละว่าไอคอนขายไม่ดีหรือว่ามันแพงเกินไปนะฮะ การันตีไอคอนคืออะไรครับ ก็คือเมื่อเรากดตัวละครไอคอนนะครับ ห้าสิบ ครั้ง ตู้ไอคอน ห้าสิบ ครั้ง แล้วคุณยังไม่ได้ตัวไอคอนเลย มันจะการันตีตัวไอคอน หนึ่ง ตัว เอ่อ ปกติมันจะเป็นกด ห้าสิบ ครั้งไม่ออกตัวสีทองเนาะ มันก็ มันก็จะได้ เอ่อ การันตีตัว สาม ดาวขั้นต่ำตัวหนึ่ง ซึ่งเอาปกติพูดกันตรงๆก็คือ rate ต่อใบอ่ะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของไอตัวไอคอนนะ มัน มันไม่มีทางอยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็คือมันจะการันตีตัวไอคอนให้ทุก ห้าสิบ roll หากคุณยังไม่ได้นะฮะ หากคุณยังไม่ได้ไอคอนเลย แต่ว่า แต่ว่าผมบอกเลย มันไม่ได้บอกการันตี ห้า ดาวนะ คือแค่การันตีไอคอน คุณกดไป ห้า multi เนี่ย ผมว่าคุณต้องได้สักตัวแล้วว่าไอตัวไอคอน สี่ ดาวที่ออกกันมากมายเนี่ย เพราะว่า rate ไอคอนนะครับ ตัว ห้า ดาวไอตัวหนึ่งตัว ห้า ดาวเนี่ยรวมกันอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัว สี่ ดาวเนี่ยรวมกันอยู่ที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ คือรวมๆกันแล้วทั้งหมดประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ กดไป ห้าสิบ ทีมันก็ต้องออกบ้างแหละไอไอคอน สี่ ดาวเนี่ย ถ้าเกิดไอคอน สี่ ดาวออกปุ๊บ มันก็จะนับใหม่ ก็ถือว่าช่วยนิดนึง ช่วยนิดนึง แต่ก็ไม่มากหรอกครับ ไม่มากหรอกนะฮะ ต่อมาครับคือ spoil ครับ โอ้โห ตัวละครใหม่เลฟยาชิน โกสีฟ้าโกแห่งตำนานแน่นอนว่าความสามารถของตัวละครเนี่ย ผมว่ามันก็ไม่ได้ต่างจากดอนนารุม่าหรือตัวที่ออกมาล่าใกล้ๆนี่หรอก แต่ว่า ยาชีมันเป็นไอคอนถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นแล้วว่ามันจะหมดช่วงอัปเดตไปแล้ว มันก็ยังมี boost ขั้นต่ำ สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้มันดีกว่าโกธรรมดานั่นเอง แต่ว่ารอบนี้นะครับ ทรัพยากรของผมเหลือประมาณ สองหมื่นห้าพัน แคส และที่สำคัญคือหินตีบวกแม่งไม่มีนะฮะโกนะครับ ควรตีบวกสี่เท่านั้นนะฮะ บวกสองไม่ได้ บวกสามไม่ work ต้องบวกสี่เท่านั้น และต้องใช้หินไอคอนสี่เม็ด ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ยากสักหน่อยนะครับ เลฟยาชินนะครับ เป็นโกสีฟ้า แล้วผมก็มีดอนนารุม่าสีฟ้าที่มีค่าระดับเลเวลห้าแล้ว ผมจึงไม่กดแน่นอนนะฮะสำหรับ เอ่อเลฟยาชิน ผมน่าจะไปรอโกไอคอน สีเขียวไปเลยสำหรับโกสีสุดท้ายที่ผมยังไม่มีนะฮะ ก็น่าจะมาในอีก สองสาม เดือนข้างหน้า มีเวลาเก็บของนะฮะ มีเวลาเก็บหินครับ อื่นๆนะครับ อัปเดต Beginner Mission นะครับ โอ้โห Beginner Mission นะครับ คุณจะนี่นะครับ เราจะทำการ ทำ Beginner Mission ใหม่ก็คือเหมือนเราปรับปรุงใหม่ ถ้าคุณทำ Beginner Mission เรียบร้อยเสร็จไปก่อนอัปเดตนี้นะครับ นี่นะครับ คุณ คุณจะสามารถทำต่อได้ คือคุณ คือคุณได้ทำต่อคือไม่ว่าคุณจะเล่นอะไร คุณก็จะได้ mission เนี่ยมาเก็บของประมาณนี้สรุปสั้นๆเลยแล้วกัน <laughs> ไม่ว่าจะทำเสร็จไม่เสร็จนะฮะ มา ก็ประมาณนี้นะครับ ข่าวข่าวตัวตู้ไอคอน ก็จะได้เป็นยาชินตัวถัดไป ใครต้องการโก จัดไป แต่อย่าลืมนะฮะ โกนะครับ ต้องบวกสี่เท่านั้น ถ้าบวกสองมันก็พอใช้ได้แหละ แต่ท้ายสุดมันต้องบวกสี่ครับ น่าเสียดายนะครับที่ผมแลกมัลดินี่ไปแล้วนะฮะ แล้วผมก็เหลือเอ่อ แต้มสำหรับสลับตัวเหลือแค่สามสิบเท่านั้น ผมคงไม่กดแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าต้องการพักไตสักประมาณ สองสาม อาทิตย์นะฮะ อืม จะให้ดูนะฮะ แล้วทีมของผมเนี่ยมันไม่ได้ขาดโกหรอกครับ เพราะว่าพูดกันตรงๆนะว่าเกมเนี่ย เวลามันชนะสีมันบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมมีโกสีฟ้าอยู่แล้วนะฮะ นั่นก็คือดอนนารุม่า แล้วก็มีโกตัวเก่าอย่างสีแดงอยู่แล้วนะฮะ ดอนนารุม่า ก็คงจะไม่ไม่เก่งเท่ายาชินหรอก หรืออาจจะใกล้เคียงกันแต่ไม่มี boost ถูกไหมฮะ แต่อย่างน้อยผมก็มีบวกสี่ บวกสี่ skill นะ คือผมได้ตัวซ้ำเยอะ บวกสี่ skill เนี่ย มันจะบวก force ประมาณห้า สี่ถึงห้า สี่ถึงห้าเนี่ย ก็เก่งขึ้นประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ก็ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดเจ็ดห้า เท่า หนึ่งจุดเจ็ดหก เท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า เนาะ เก่งขึ้นประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ผมว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะฮะ ผมจึงไม่ได้แคร์มาก ผมก็ไปแลกตัวนี้มาเนาะ เนี่ย ขาดตำแหน่งเดียวครับ สำหรับหินไอคอนนะครับ เดี๋ยวอีกประมาณ สองสาม วันผมน่าจะได้อีกเม็ดหนึ่งเอาไปแลก แต่ผมยังไม่อัพอะไร ตอนนี้ผมขาดอะไรบ้างหินไอคอน ตอนนี้เพิ่งอัพสอง อัพสอง เดลปีเอโร่คงไม่อัพต่อแล้วฮะ คงไม่อัพต่อแล้ว คงอยู่แค่นี้ ส่วนเบิร์กแคมก็อาจจะไม่อัพต่อ ตัวนี้น่าจะอัพสักสองก่อน แล้วก็ปลายเดือนเดี๋ยวผมไปเร่ง rank ออนไลน์ให้ติด top ร้อยนะฮะ มันจะได้อีกสองเม็ดนะครับ ก็คือหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย หลังจากบวก เอ่อ มัลดินี่บวกสองนะฮะ ผมจะเก็บหินไอคอนไปให้โกสีเขียวไอคอนนะ ผมไม่เปิดโกสีฟ้านะฮะ ความแตกต่างไม่มากนัก มันก็เหมือนกับฟานเดอร์ซาแล้วฮะ พอถึงเวลาก็กระจุยครับเจอสีฟ้าเนาะ ส่วน ยาชินก็เช่นเดียวกันครับ ก็ต้องดีกว่าดอนนารุม่าหน่อยนึง แต่ไม่ก็ไม่เพียงพอที่จะรับตัวสีเขียวโหดๆ โดยเฉพาะตัวสีเขียวที่เป็นตัวไอคอนนะฮะ มีแต่ตัวยิงไกล ก็แล้วแต่คุณนะ ก็เป็นข่าวที่ผมเอามาบอกกัน เออ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวอัปเดตนะครับ เรื่องการันตีตัว การันตีตู้ไอคอนเนี่ยเป็นการการันตีตอนที่คุณกด ห้าสิบ ทีแล้วยังไอคอนไม่ออก มันก็จะออกตัวหนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็น สี่ ดาวหรือ ห้า ดาวก็ได้ แต่ถ้าเกิดกดไป สามสิบ ทีแล้วตัวไอคอนออกไม่ว่าจะเป็น สี่ ดาวหรือ ห้า ดาว มันก็จะรีเซ็ตใหม่ ไปแล้วฮะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ มีใครกดริวาโดกันบ้าง <laughs> อย่างกัก <laughs> อย่างอ่อน ไปแล้วครับ สวัสดีครับ